ปาฏิหาริย์ของการขอบคุณจะทำให้เราโชคดี สวัสดีค่ะ ดิฉันโค้ชปลื้มมาพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะคะ เรื่องราวของการขอบคุณเนี่ยเราจะต้องสามารถขอบคุณอย่างจริงใจแล้วก็สุดหัวใจกับทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีๆในชีวิตสิ่งที่เรามีนะคะ รวมทั้งเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเราด้วยแต่มันยากตรงที่ว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตบางครั้ง มันทำให้เรารู้สึกล้มเหลวเป็นเหยื่อเป็นทุกข์เสียใจนะคะ แล้วสิ่งเหล่านี้เราจะสามารถขอบคุณได้อย่างไร มันเป็นไปได้ยากมากเนาะ แต่แท้ที่จริงแล้วถ้าเรารู้เรื่องนี้นะคะ ก็คือการที่เรามาเป็นมนุษย์ เราเกิดมาพร้อมกับเจตจำนงมาตั้งแต่ต้น เรามาเพื่อเรียนรู้และมีประสบการณ์กับทุกๆเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ หลายครั้งถ้าเรากลับไปสังเกตสิ่งที่ผ่านมาเหตุการณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ล้วนแล้วแต่มาเพื่อเราจริงๆ หมายความว่าทุกครั้งที่เราผ่านเหตุการณ์สถานการณ์นั้นมาได้ มันทำให้ชีวิตเราเติบโต มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมันทำให้เราได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ถ้าผิดพลาดเราไม่ทำซ้ำ และเราสามารถเติบโตจากเหตุการณ์บางอย่างที่มันทำให้เราเจ็บปวดได้ด้วย และนั่นล่ะค่ะ หมายความว่าเราจะต้องขอบคุณทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ได้อย่างจริงใจ ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว ถ้ารู้แบบนี้แล้ว เราจะสามารถขอบคุณอย่างจริงใจได้หรือยังคะ แล้วที่สำคัญที่สุดเราจะรู้สึกว่าเราโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แล้วเราได้เรียนรู้จากทุกๆเหตุการณ์เรื่องราวที่เขามาในชีวิต เราจะสามารถขอบคุณผู้คน ขอบคุณเหตุการณ์ ขอบคุณทุกๆเรื่องราวได้อย่างจริงใจ แล้วเราจะมีความสุขในการที่เราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิต เราจะมีความสุขในการใช้ชีวิตจากนี้เป็นต้นไป เพราะว่าเราเชื่อมั่นอย่างเหลือเกินว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน และแม้แต่เราจะได้รับจากนี้เป็นต้นไป ก็ล้วนแล้วแต่มาเพื่อเรา มาเพื่อยกระดับชีวิตเรา ให้เราสามารถที่จะได้รับสิ่งดีๆในชีวิต เพราะสิ่งที่เราจะได้รับนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราได้รับอยู่แล้ว มันเป็นชีวิตที่เราจะได้รับอยู่แล้ว มันเป็นสิ่งที่เป็นความปรารถนาต้องการของเรา แต่เราจะต้องเรียนรู้ผ่านเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้น ถ้ารู้อย่างนี้แล้ว เชื่อว่าเราจะสามารถขอบคุณทุกๆอย่างในชีวิตเราได้อย่างจริงใจอย่างสุดหัวใจ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ขอให้ทุกคนโชคดีและก็มีความสุข ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ